สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์ก็มีโอกาสได้มาวิ่ง long run อีกครั้งนะครับ ก็จะมาวิ่งยาวๆนิดนึง แล้วก็ได้มาทะเลสาบกัน โอเค วันนี้ขอตั้ง ชื่อเรื่องว่า การเมืองเรื่องใกล้ตัวนิดนึงครับ ก็อัปเดตเกี่ยวกับการเมืองนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ก็นับเขาดาวใกล้เข้ามาที่จะไปเลือกตั้งแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใกล้ตัวยังไง ก็คงไม่ได้เน้นอะไรประมาณนั้น แต่แรงบันดาลใจที่จะมาพูดเรื่องนี้มันก็เป็นความบังเอิญเหมือนกันครับ ที่เมื่อวานเนี่ยได้ดูหนังใน Netflix เอ่อไม่ได้ spoil นะครับ เอาเป็นว่าพูดภาพกว้างเฉยๆ ได้ดูหนังเกาหลีชื่อเรื่องว่า Queen Maker ก็ประมาณนี้ ก็ถ้าคำแปลของเขาก็สร้างราชินีอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยก็เป็นหนังเรื่องการเมืองล้วนๆ แต่คราวเนี้ยในเรื่องการเมืองเนี้ยมันก็มีนัยยะอะไรๆที่ใกล้ตัวเรานะฮะ แล้วก็เหมาะกับสังคมไทย หรือสังคมทุกโลกอะฮะทั้งโลกอะมันก็คงต้องโยงใยเกี่ยวกับการเมือง เพราะการเมืองคือรากฐานของเศรษฐกิจสังคมการเมืองเห็นไหมฮะ มันสอดคล้องกัน เพื่อให้ทำให้คนกินดีอยู่ดีนะฮะ หรือว่าคนจน เยอะคนรวยมากหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าภาพรวมของปัญหาตอนนี้ก็เพราะว่าคน รวยเขาบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คนจนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะมีคนชนชั้นกลางผสมอยู่ด้วย มันก็เลยสนใจเรื่องการเมืองนิดนึง แรงบันดาลใจในเรื่อง Queen Maker เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ผมก็จะมาเล่าเลย ไม่ได้สปอยเน้น แต่ว่าจะมาพูดเปรียบเปรยเหมือนกับในชีวิตของเราที่จะต้องประสบอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็คือ Queen Maker เล่าถึงเรื่องการเมือง ผมก็เลยมองไปในหนังเนี่ยเขา present ได้ดีนะฮะ ก็ไม่ได้ถึงขนาดน่ารัก แต่ก็ดีตรงไหน ดีตรงที่เขาพยายามจะให้มองไปแต่ละกลุ่ม ตั้งแต่ชนชั้นบนสุด ว่าเขาอะต้องการมาเล่นการเมืองเพราะอะไรนะฮะ เพราะอำนาจ เพราะอะไร หนึ่ง ผมจะไม่ได้พูดถึงว่าใครดีไม่ดี คนจน คนรวยดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วก็ทำวิธีไหนดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะ ผมแค่พูดว่าบางครั้งเนี่ยทุกคนเราจะมีจุดหมายเป้าหมายนะฮะ เป็นหมุดหมายของแต่ละคน คนรวยเขาก็มีหมุดหมายของเขา อย่างเช่นเขาอยากจะสร้างไอ้นั่นไอ้นี่ อยากจะสร้างความเจริญ อยากจะสร้างให้เป็นอนุสรณ์ ให้เป็นเขาเรียกว่าตอบสนองนี้ตัวเองที่ต้องการความใหญ่โตโอ่อ่านะฮะ หรือบางคนอีกชนชั้นหนึ่งขยับลงมาก็ยังอยู่ในชนชั้นบนอยู่ บางทีเขาก็แค่อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา เขาก็อยากมีโบสถ์เยอะๆให้กับคนที่นับถือศาสนา เขาก็มีความต้องการที่จะเผยแพร่ศาสนา หรืออีกกลุ่มหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าความรู้สำคัญต่อชุมชน เขาก็อยากจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห้องสมุดอะไรต่างๆ พูดง่ายๆว่าถ้าเรียงลำดับมาเนี่ยตั้งแต่บนลงมาล่าง บางทีอ่ะการสร้างอะไรขึ้นมา มันก็เป็นจุดหมุดหมายของเขา ที่เขาเข้ามาเล่นการเมือง เพราะเขาจะได้สิ่งนั้น แต่ถ้ามีใครยื่น ไอ้สิ่งนั้นนะมาให้เขา เขาก็พร้อมที่จะตอบสนองกลับ คือบางทีเขาไม่ได้ต้องการที่จะเล่นการเมืองอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เขาต้องการเป้าหมายก็คือสิ่งที่บอก อย่างเช่น อยากจะได้นู่นได้นี่ บางทีไม่ได้เพื่อตัวเองด้วย เพื่อตอบสนองคนอื่น แล้วก็ย้อนกลับมาตัวเองในภายหลังก็คือว่าเพื่อตอบสนองนิดของตัวเอง บางทีการให้เหมือนกับว่าเราต้องการให้อะไรคนอื่นมากๆเนี่ย มันก็เป็นการดีนะ อันนี้ผมผมโอเคเลยทีเดียว การให้เป็นสิ่งดีอยู่แล้วล่ะ คนอื่นได้ มันก็มันก็แต่ว่ามันจะมีอะไรสักอย่างที่ย้อนกลับมา เหมือนที่ผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องสารหลั่งสมอง อย่าง อย่างที่บอกว่าออกซิโทซินเนี่ยมันเป็นการให้ที่เหมือนกับถ้าเราทำอะไรให้ใครมากๆเนี่ยเราจะได้สารนั้น บางทีบางคนก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองอะติดสารนั้นอยู่ เป็นการให้เป็นความภาคภูมิใจที่ทำได้ หรือเป็นเป้าหมาย นะฮะอะไรสิ่งเนี้ยมันก็เกี่ยวยึดโยงกับการเมืองว่าไอ้คนที่เข้าไปทำเข้าไปเล่นการเมืองก็หวังสิ่งนั้น คราวนี้มาถึงชนชั้นล่างๆนิดหนึ่งบางทีเป็นแค่ปากท้อง เป็นแค่ความหวังเล็กๆน้อยๆที่จะ ทำให้ตัวเองแบบเขาเรียกว่าไงอย่างสมมุติว่าเราไม่ได้ไปเข้าไปเล่นแต่เราจะไปสนับสนุนใครเราก็เพียงแค่หวังว่าเป้าหมายของเราคือให้เราค้าขายดีขึ้นกินอยู่ดีขึ้นบางคนแค่มีบ้านอยู่มีการเคหะมีอะไร เอ่อหรือตอนเนี้ยที่คุยกันเยอะที่สุดก็คือพวกขอแค่น้ำมันถูกแก๊สถูกลงค่าไฟถูกลงให้ชีวิตมันเขาเรียกว่าอะไรโฟลว์ขึ้นสะดวกสบายขึ้น สรุปแต่ละคนที่เกี่ยวกับการเมืองหรือเข้าไปโยงใยมันก็คือการตอบสนองสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราคาดหมายว่าเราจะได้ อันนี้ผมก็เลยอยากให้คิดให้ดีว่าโอเคเราไม่ได้ยังเน้นนะครับว่าเราไม่ได้พูดว่าอะไรผิดอะไรถูกหรือเขาอยากได้อย่างนั้นแล้วมันผิดไหมมันแต่วิธีการต่างหากที่ในหนังเรื่องนี้แสดงออกมาโอ้ผมปูยาวมากแต่ก็เลยจะบอกว่าคือคนที่ต้องการอะไรหรือว่าอยากได้อะไรมากๆแล้วทำอย่างจริงจังบางทีโครงการวางกันเป็น สิบยี่สิบ ปีเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะครับแต่มันจะผิดก็คือวิธีการที่คุณทำนะมันถูกต้องหรือเปล่ามันเหยียบย่ำคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มากกว่า เออซีเรียสเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็ประมาณนี้การเมืองบางทีมันก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ ซีเรียสเหมือนกันเดี๋ยวชมวิวให้ผ่อนคลายนิดนึงก็สรุปสุดท้ายนะครับทุกคนมีเป้าหมายจะเล่นการเมืองหรือไม่เล่นก็ ก็เป็นตามอัธยาศัยนะฮะแต่การเมืองมันก็คือบันไดบันไดสูงเลยบันไดข้ามอุปสรรคอะไรพอสมควรเลยถ้าคุณเข้าไปได้คุณก็อาจจะทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการได้ดีพอสมควรเลยแต่อยากให้เน้นว่าไอ้วิธีการต่างหากที่คุณเข้าไปแล้วคุณจะมีวิธีการทำให้คุณได้สิ่งนั้นมายังไงมันถูกต้องมันเหยียบย่ำคนอื่นหรือมันทำร้ายคนอื่นหรือเปล่าถ้าไม่ผมก็คิดว่ามันคงไม่ติดอะไรแล้วก็สุดท้ายก็หวังให้ทุกคนที่มีจิตใจที่เข้าไปช่วยการเมืองนะครับ คือมอง ถึงแก่นแท้จริง ๆ ว่าเราเข้าไปช่วยเพื่อเขาจริง ๆ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็โอเค การเมืองเรื่องใกล้ตัว และเราก็ยังต้องมีความหวังนะครับ อย่าไปสิ้นหวังนะครับ ทุกคน